สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่นกพามาดู พระจันทร์เต็มดวงนะคะ วันนี้ที่นี่ช่วงนี้เขาก็จะเรียกว่า Strawberry Moon พระจันทร์เป็นสีชมพูนะคะ บนฟ้าวันนี้ก็จะมีหมอกหน่อย เพราะว่าวันนี้ฝนตกเนาะช่วงนี้ฝนตกมีเมฆมีหมอก ท้องฟ้าก็จะไม่ค่อยจะกระจ่างเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอได้เห็นดาวเห็นเดือนอยู่ นี่แล้วแม่นก อันนี้ตอนนี้ ดึกแล้วนะคะ ก็จะได้ยินเสียงกบเสียงเขียด เดี๋ยวแม่นกพามาดูอะไรนี่ ดูอีกัวน่านอนหลับ เห็นไหมเอ่ยอยู่ตรงกลางๆนะคะ อีกัวน่าน้อยนอนหลับ เดี๋ยวแม่นกจะส่องไฟให้ดูนะ อันนี้เปิดไฟหลังบ้าน ก็จะไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่นะมันจะสลัวสลัว นี่ค่ะ เอาไฟฉายมาส่องนะตัวเขียวปีเลย เขาจะหลับแบบ สนิทมากเลยนะคะ ดู หลับตา โอ้ย เขาหลับตาอยู่นะคะ นอนอยู่บนต้นพริก หลับปุ๋ยเลย เนี่ยนอนนี่เลยนอนในสวน นอนที่นี่ไม่พอนะยังกินผักบุ้ง ตอนแรกนึกว่าเขาชอบกินผัก นึกว่าชอบกินใบชะพูที่ไหนได้มากินผักบุ้งค่ะเราก็ว่าเอ๊ะ ทำไมผักบุ้งฉันหาย เขาหลับตาปีเลยนะคะ